เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในพระวิหาร พระธาตุภูซางนะครับ โอ้โหสวยมากนะ อืม เราจะไปพระธาตุภูซาง
แล้วก็ ดูเด็กเล่นน้ำ
ธาตุภูซางนะครับตอนนี้กำลังเดิน ทางขึ้นไปข้างบนนะฮะ
โอ้นี่ไงปีนป่ายขึ้นไปได้
Let's go ต้นเงาะอีกแล้ว
แต่ลูกน้องไม่มี
โอ้โห อีกแล้วนะครับผม ตอนนี้กำลัง ดูทางขึ้นนะครับ โอ้ สูงอยู่นะเนี่ย โอ้
แล้วเนี่ย
โอ้ ถึงแล้วพระธาตุภูซาง บริเวณรอบๆ
มีใครจะไปเรียนมันจะรอไหมครับ เรียนมันจะต้องไม่ต้อง
อืมโอ้พระธาตุภูซางนะครับ
ดับเครื่องก็ได้นะแต่แต่ว่าเปิดประตู
ใช
ดับเครื่องก็ได้นะน้องเดี๋ยวพี่นั่งอยู่ใน
่ อ่าเราก็กางร่มแล้วนะครับ
ไปพวกจะทำคอนเทนต์ชื่อ
เดินนะครับผม สาย
หอมดอกจำปีแน่เลยอ่ะ
โอ้ สวยนะ อยู่บริเวณรอบๆเราเดิน ข้างๆโอ้ ป่าไม้เนาะ ครับ ไปกราบไหว้ด้วยกันครับ ตอนนี้อากาศเย็นมากครับผม <laughs> อากาศเย็นแต่มีบางคนเขาถือร่มครับ <laughs> ไปเหยา อำเภอ ภูซาง ตำบลภูซาง
จังหวัด
จังหวัดภูซาง <laughs> ไม่ใช่จังหวัดภูซางครับ
ก่อนอื่นเรามาดู
<laughs> มาดูอะไรครับ
เรามาดู
ที่มาที่ไปก่อนนะประวัตินะครับ
ประวัติอะค่ะ ใช่ อ่านเลยค่ะ
ท่องเที่ยวชุมชนตำบลภูซางนะครับ โอ้โหพระธาตุ
สวยนะเนี่ย
โอ้ก็ถ่ายจากข้างบนสวยนะ
ใช่
ไป ร้อน
อ๋อเราลืมไปว่าเรา
<laughs> เรียกว่าร้อนนะครับผมเขามี <laughs> มีร่ม
เริ่มต้น ระวังสระหัวนะคะ
โอ้อยู่ข้างบน บนเขาเลยเนาะ เนี่ยข้างๆมีแต่เต็มไปด้วยรอบเขานะ โอ้ พระวิหาร อืม โอ้สวยนะครับผม ดูจากอันนี้ขึ้นมาข้างบนบนเขาเลยนะครับ วัดอยู่บนเขา พระธาตุภูซางก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe นะครับผม เคาะระฆังเสียงจะได้โด่งดังเหมือนดังระฆังฮะ บัง งง เรียบร้อยฮะ โอเค
เราไม่รู้อ่ะเขาอ่านดูอ่ะ
อืม
ศาสนาพุทธใน
เราจะเข้าไปดูข้างในพระวิหาร พระธาตุภูซางนะครับ โอ้โหสวยมากนะ อืม โอ้โห สุดยอดครับดูลาย ตาม โอ้ ก็เชิญชวน ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับก็อยาก จะมาทำบุญ ที่พระธาตุภูซางก็มาได้นะครับผมผมว่าสวยมากเลยครับ รอบนอกของวัดนะฮะ วัดพระธาตุ โอ้สวยนะ อยู่บนเขานะครับผม ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยคือข้างๆข้างๆจะเต็มไปด้วยภูเขาทั้งหมดเลยนะครับที่เราเดินมาเมื่อกี้นี้